หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าถ้างดแป้งงดไขมันแล้วจะลดหุ่นได้ไวไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาตอบให้อันนี้แบ่งปันจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ก็เคยทำแบบนี้มาก่อนในอดีตนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าสำหรับผมนะก็คือลดได้ไวครับไวมากๆเหมือนกันนะเพราะผมทำอยู่ประมาณ2เดือนแต่น้ำหนักผมหายไปประมาณ10กว่ากิโลเลยนะครับแต่กรุณาฟังให้จบนะครับเพราะถึงผมจะลดได้เยอะและลดได้ไวแต่สภาพที่ผมได้คือไม่ไหวเลยนะครับเพราะตอนนั้นผมเสียสุขภาพรุนแรงนะครับคือเหมือนกับแรงเริ่มไม่ค่อยมีสมองเริ่มไม่ค่อยทำงานเริ่มเลอะเลือนเริ่มมึนงงเริ่มแบบเออไปเลยในระหว่างทำงานรวมไปถึงตอนนั้นนะครับรูปร่างผมก็แย่ด้วยนะครับคือผอมนะแต่ผอมแบบแห้งซูบโทรมไปเลยอย่างเงี้ยครับจริงๆมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้แบ่งปันประสบการณ์นะครับก็คือก็ทำเหมือนกันแต่เขาหนักกว่าผมอีกก็คือเขาถึงขั้นมี skinny fat เลยครับคือผอมเร็วเกินอ่ะผอมเร็วจนแบบร่างกายมันเหี่ยวมันห้อยมันย้อยมันยานเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เสียสุขภาพเหมือนกันถึงขั้นผมร่วงเลยก็มีดังนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือถ้าเราจะลดทั้งทีควรลดในทางที่ดีครับอย่างผมยังต้องกลับมาซ่อมใหม่เลยครับก็คือเราก็ต้องกลับมากินอาหารใหม่ทานให้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายซ่อมส่วนที่พังไปให้กลับคืนมาก็คือการทำ weight training ระบบเผาผลาญเราแย่ไปแล้วเราก็ทำ weight training ให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นกล้ามเนื้อที่ดีก็จะได้ฟิตได้ firm และเอา cardio เข้ามาช่วยด้วยเพื่อนผมอีกคนนึงก็ทำแบบนี้เราก็จะสามารถสร้างหุ่นที่ฟิตที่ firm ได้ดีกว่าและถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้จะได้หุ่นที่ดีในระยะยาวอีกด้วยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ